อันเนี้ยถือว่าเป็นข่าวดีที่สุดนะครับ หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งวันนี้ ก็เป็นเรื่องของ Binance อ่า มันมีข่าวนะ จริงๆคือ ผมไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ รู้ว่ามันเป็นฝัก แต่เอาล่ะ ข่าวมันดังจริงนะครับ และเราก็เลยทำคอนเทนต์เนี่ยแยกย่อยออกมาจากช่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นช่องสอง เนื้อหาข่าวมันมีอะไรบ้างนะครับ Binance ต้องจ่ายค่าปรับ สี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์ นะครับ แล้วก็ CZ เนี่ยจะประกาศลาออกอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็นแหล่งข่าว นะว่าชางเพิงเจาหรือ CZ จะปรากฏตัวในศาล รัฐบาลกลางซีแอตเทิลนะครับ ในบ่ายวันนี้ ดังนั้นสหรัฐเนี่ยต่อสู้คดี Binance นะครับ ที่เจ้าเนี่ยเป็น เจ้าของอยู่ก็จะรับสภาพข้อหากับข้อกล่าวหาและตกลงที่จะจ่ายค่าปรับเป็นจำนวน สี่จุดสาม พันล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งรวมถึงจำนวนเงินที่จะแก้ไขการเรียกร้องทางกฎหมาย ได้ยื่นหน่วยงานกำกับดูแลนะครับ อันนี้ก็ ข้อตกลงดังกล่าวก็จะทำให้เจ้าเนี่ยรักษาผู้ถือหุ้นใน Binance ใหญ่ได้ จริงๆคือผมไม่น่า ว่าไม่น่าใช่ Binance ใหญ่นะ น่าจะเป็น Binance ยู เอส มากกว่านะครับ เพราะว่าทางอเมริกาเนี่ย ก็เคยอ่านข่าวเหมือนกันว่าต้องการหุ้นของ Binance ยู เอส นะครับ แต่เขาก็จะไม่รักไม่ดำรงตำแหน่งผู้บริหารของบริษัทได้ เขาจะถูกพิพากษาในภายหลังนะครับ ซึ่งอันนี้คล้ายๆกับ คดีของ BitMEX นะครับ ซี อี โอ ก็ถูกตัดสินในข้อหาของ อ่า ซี อี โอ เนี่ยนะครับ ก็ เป็นรากฐานของอาร์เธอร์เฮเยสนะครับ อาร์เธอร์เฮเยสเป็น ซี อี โอ ผู้บุกเบิกเนาะ ดังนั้น ซี อี โอ ของ BitMEX นะครับ ของคริปโตคนนี้ก็ถูก ปล่อยตัวแล้วภายใต้การดูแลถึง สอง ปี เพื่อหลีกเลี่ยงโทษจำคุกถึง หกถึงสิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็ Binance ได้โดนข้อหาเรื่องของการฟอกเงินด้วยนะครับ และก็ธุรกิจสีเทา ซึ่งตรงนี้ ผมว่ามันเป็นข่าวฝัดนะครับ จริงบางส่วนไม่จริงบางส่วน จริงส่วนไหนบ้างนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของตัวเงินเนี่ยคือน่าจะเรื่องจริง แต่เรื่องของ Binance เนี่ย จะลาออกนะครับ แล้ว แล้ว จากการเป็นผู้บริหารนะครับ แล้วก็มีโทษจำคุกอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่ไม่ไม่อยากจะสรุปเนาะ เพราะว่าอะไรนะครับ คดีที่มันมีเรื่องกับเสกเนี่ย มันไม่ได้มีข้อหาเรื่องของการฟอกเงิน มีข้อหาคือ ขายสินทรัพย์ที่เป็น security นะครับ เราก็พานักลงทุน ชาวอเมริกันเนี่ย อ่าไปเทรดนะครับ หรือไปซื้อเหรียญเนี่ยบน Binance Global นะครับ แต่น้ำหนักเนี่ยโดนเรื่องของ Security มากกว่า Binance ได้ list เหรียญที่ที่เป็น Security เอาไว้ใน Binance ยู เอส นะครับ เราก็ซื้อขายให้กับผู้บริโภค โดยไม่ได้รับใบอนุญาต อืม นะครับ ผมก็ไม่รู้นะ หลายช่องเขาวิเคราะห์ยังไงนะ แต่ส่วนตัวผมอ่ะ มันไม่มีมูลอะไรเลยนะครับ ถามว่าจริงไหม ก็จริงแค่บางส่วนแหละ อาจจะต้องเสียค่าปรับกันนะครับ คืออาจจะต้องตกลงกันที่ค่าปรับนะครับ ที่แพ้คดีหรือว่ายกเลิกคดีไปอ่ะ เพราะว่าผมก็คิดว่ามันจะได้จบนะครับ เพราะตอนนี้ทาง เอ็ก อี ซี กับสหรัฐอเมริกาก็ต้องการเงินอยู่ ถึงได้แบบว่าไล่คดีความเนี่ยไปทั่วเลยนะครับ ทุกบริษัททุกเหรียญเลยนะครับ ที่ไม่ใช่ของเขาเนี่ย ก็ส่วนหนึ่งคือ อเมริกาก็ต้องการเงินจริงๆแหละ อันนี้เป็นข้อแรกนะครับ อย่างที่สองคือเขาต้องการเบรกคริปโตด้วยนะครับ และอย่างที่สามคือเขาต้องการอ่าเอาเหรียญของเขาขึ้นนะครับ เราก็พูดไปแล้วหลายคลิป แต่ส่วนตัวผมอ่ะคือเขาต้องการเอาเหรียญของเขาขึ้นนะครับ เขาต้องการเงิน และเขาก็ต้องการเอา เอาไอ้คริปโตให้อยู่แล้วกันนะครับ จริงๆอ่ะผมดูในกราฟวันแล้วนะ บี ที ซี ไม่คือตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ผมก็เสียวเหมือนกันนะ ว่า บี ที ซี อ่ะมันจะย่อลงนะครับ คือไม่ได้เสียวหรอกนะ ส่วนตัวผมอ่ะ คือยังไง บี ที ซี มันก็ย่อลงอยู่แล้ว ดูกราฟวันนะครับ แต่ปัญหาคือมันไม่ย่อสินะครับ คนหรือวานเนี่ย หรือว่าคนที่เป็นสายโฮก็ซื้อไปตามเส้นแนว อี เอ็ม เอ เลย ใครได้ดูกราฟสี่ชั่วโมงกับกราฟวันจะสวยมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะกราฟสี่ชั่วโมง สวยๆนะ คือซื้อไปตามเส้นเลยนะครับ ย่อลงก็ซื้อ ย่อลงก็ซื้อ แต่ตอนนี้มันมีข่าว Binance มา ซึ่งผมว่าดีนะ ใครที่เก็บอะไรไม่ทันนะนะครับ ก็จะได้เก็บ ถูกไหมนะครับ เขาก็ต้องการเบรก เพราะว่าเขาจะไปเล่นอีกทีก่อนคริสต์มาสสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ น่าจะช่วงหลัง เอฟ โอ เอ็ม ซี จะเล่นคริปโตสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วเข้าคริสต์มาส หรือไม่ก็คือปล่อยผ่านเลยนะครับ คือตอนนี้เบรกไปยาวๆจนถึงปีใหม่นะครับ อันนี้คืออย่างแรก อย่างที่สองคือผมคิดว่าเรื่องของฮ่องกงเนี่ย น่าจะสตาร์ทนะครับ เพราะว่าฮ่องกงเนี่ยเขาจะเตรียมเรื่องของ ซี บี ซี นะครับ เป็น cycle ใหญ่เลย นะครับ โดยเฉพาะดิจิตอลหยวน นะครับ แล้วก็ดิจิตอลรูเบิล แล้วก็ดิจิตอลดอลลาร์ ยู เอ อี นะครับ แล้วก็ดิจิตอลบาทของเราเนี่ย นะครับ ฉะนั้นฮ่องกงเนี่ยจะเป็นคล้ายๆ hub นะครับ เอาไว้สำหรับในการพูดคุยระดับนานาชาติของคริปโต ทางจีนเขาก็เล็งเห็นแล้วว่าฮ่องกงมีศักยภาพพอนะครับ ที่จึงจะดึงดูดให้เกิด hub ขึ้น แล้วก็คริปโตเกิดขึ้น ฉะนั้นอำนาจเนี่ยมันจะถ่ายเทไปนะครับ ในฝั่งของฮ่องกง แน่นอน ฉะนั้นช่วงนี้ใครจะต้องเก็บเหรียญนะครับ ก็ต้องมีเหรียญจีนไว้สั่งน้อยสักหนึ่งหรือสองเหรียญบ้าง เพราะยังไงผมก็คิดว่าเหรียญจีนอย่างเช่นเซนเนี่ย คีหรือว่า เอ เอส เอช นะครับ หรือเหรียญฟินิกอะไรอย่างเงี้ย หรือเหรียญคอมโบอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมาแน่นะครับ โดยเฉพาะก่อนตรุษจีนเนี่ยจะพุ่งแรงมากๆ ก็ต้องก็ต้องนั่งไล่เก็บแหละนะครับ ก็มั่นใจอะนะครับว่าเหรียญจีนมันจะมาแน่ นะครับ แล้วมันจะเป็นเหรียญที่สร้างผลกำไรให้กับคุณแน่ นะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นสัญญาณของอย่างแรกคือฮ่องกง นะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือมันเป็นฝัดที่ ทุกคนจะเก็บอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วแอลคอยจะลงไปราคาไหนเนี่ย มันก็ได้อยู่เท่านี้แหละนะครับ ขังอยู่เท่านี้ยกเว้นแอลคอยบางตัวที่เขาจะปั้นจริงๆอย่างโซ นะครับ ที่เขาปั้นไปถึง ราคาถึงขนาดนั้นนะครับ ประมาณ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี นะครับ เพราะเขาก็คงไม่สามารถที่จะเอาขึ้นได้ทุกเหรียญ นะ ฉะนั้นฮ่องกงก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะสำหรับในการเก็บนะครับ ของตัวของ ของคริปโตแหละนะครับ เพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเข้าสงคราม ก็ว่าไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน แล้วก็ผมหวังว่าช่วงนี้ เก็บให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะครับ ถ้าเก็บไม่ได้ทุกเหรียญ เอาเหรียญที่ มันให้ผลตอบแทนสูง แล้วก็เหมาะกับสำหรับเงินคุณแล้วกันนะครับ ที่ จะให้ผลตอบแทนในพอร์ตของคุณ ได้ดีนะครับ อย่าไปตามกระแสอย่างเดียว ไปตามพอร์ตของคุณด้วย แล้วก็ไปตามศักยภาพที่คุณทำได้ต่อพอร์ตนั้น พอร์ตของคุณจะได้เติบโตนะครับ และได้เงินเยอะๆ เพราะว่า สี่ปีมีแค่ครั้งเดียว เสียดายนะครับ ถ้าเกิดคุณตั้งตัวครั้งนี้ไม่ทัน คุณจะเสียโอกาสในหลายๆเรื่อง ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่ม Mission New Moon วี พี และเราฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยนะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ กระดาน Bitget นะครับ ใครอยากจะฝาก LUNA TERRA นะครับ LUNA Classic เนี่ย ก็ดอกวันละ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ห้าม redeem นะครับ มีระยะเวลาประมาณ สามสิบ วัน แล้วก็สำหรับวันนี้หนึ่งเรื่องเล่าก็จะเพิ่มหนึ่งความมั่งคั่งให้สำหรับคุณสำหรับวันนี้ขอตัวลาไป Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้